นี่แชมป์รุ่น ยี่สิบเจ็ด ของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับนายกเล็ก สิทธิ์เจติกหรือว่าสิงห์เดชาครับน้ำเงินชนะเพชรสนามไก่ชนโคกล่ามครับ มาดูครับมหาชนะชัยกับ ชุมพวง ลอยต่อลำปลายมาศครับ
วันนี้ก็น้ำหนักปล่อยๆครับไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียว มาดูว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ต้องลดน้ำหนักจะเป็นอย่างไรครับเหยี่ยวดำยกสาม เอาละเสียบแล้วชนะเพชรเริ่มแทงเข่าสู้แล้ว นายกก็เป็นประเภทขุนเข่าเหมือนกันครับ อ้าวแข่งไป
โอ้โห มาชนะเพชรนี่แกมีแข้งนะมีแข้งขวานะ
เล่นเชิงอยู่ครับ
อ้าวดูครับในของ
มี
นายกเล็ก
จังหวะจับจังหวะตียังไงนี่เอามาถึงตัวนี้โอ้ไปติดมุมโน้นเลย เอาตีได้ตีไปให้กรรมการจะปล่อยให้ตีถ้าตีกันได้ เออเอา ยังไม่ชัดเจนกรรมการบอกแยกก่อนสร้างจังหวะกันใหม่ครับสับมือให้ยกที่สามครับจะเตรียมประโคน ประธานเทคนิคของเพชรพนมรุ้ง
เอา ดูครับ นี่ยกสามครับโอ้ดูดูครับล็อกล็อกครับชนะเพชรล็อกล็อกก็แทงครับ มาประเภทในเหนียวหนึบครับทางด้านของชนะเพชรครับ
ทีมมานจากอำเภอชุมพวงครับน้ำเงิน แดงก็ทีมมานจากมหาชนะชัยยโส ขยับขยับ เป็นมวย จังหวะเอา มาก่อนครับชนะเพชรสาดแข้งขวาก่อน นายเล็กเอาสาดคือเอาโต้ด้วยขวาคืนไปครับเอาขวามาขวาไปซ้ายตามครับซ้ายหน้านายเล็ก โอ้โหชนะเพชรมีขวาโต้ ดูเข่าบ้างครับ เข้าจับเข้าล็อก กดแขนล็อกแขนพยายามหาจังหวะตี เออนี่มีลูกต้อน
รายการมวยนัดเงินล้านเพชรยินดีสัญจรที่ ลานจอดรถ วัดป่าวังน้ำเย็นครับ นี่บ้านของ ผู้กองลันสารคามนะครับ นายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ประธานชมรมมวยสยามไพศาลนะครับ นี่แต่ว่าบนเวทีครับมาโอ้ยเม็ดนี้ครับอาจารย์มานิตครับ
พยายามจะเร่งเหมือนกันครับนายกเล็กชนะเพชรพยายามจะเอาคืน เดินมาบ้างครับสาดแข้งขวานายกก็เปิดด้วยซ้ายนะเอาขวามาแล้วครับชนะเพชร เข้าจับแล้วเด้งด้วยขวาล็อกแขนแล้วเด้งด้วยขวาครับอาศัยขยันเอาหาโอกาสตีครับโอ้สามเมตรแล้วสี่เมตรเอา
โอ้ โอ้ชื่อ
นี่กดด้วยครับกด
ชื่อชื่อค่ายก็บอกอยู่แล้วครับสนามชนไก่โคกล่ามครับ
ครับพี่เลี้ยง ครับพี่เลี้ยงลงให้สุดเลยครับลงให้สุดครับช่วงถ่ายทอดครับ
ยกสี่ครับยกสี่ครับแม่ใช้วิชา ดูครับล็อกแล้วจิกครับ ล็อกแล้วจิกครับแม่โดนเหลี่ยมครับโอ้โดนเหลี่ยม
ยกสุดท้ายครับ นายกก็คุมจังหวะ ปกติจะชกถ้าเป็นแชมป์ก็ยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมวันนี้น้ำหนักปล่อยปล่อยครับปล่อยมาที่ยี่สิบเก้ากิโลกรัม น้ำหนักปล่อยปล่อย ถือว่าเป็นน้ำหนักของทางด้านชนะเพชรนะครับน้ำหนักนี้ แต่ชนะเพชรนี่วันนี้มาแทนซุปเปอร์บอยครับ สู้ยิบตามาครับชนะเพชรนี่
หมื่นสี่ครับ
สู้ยิบตาเลยครับ
หมื่นสี่พันครับ เอาดูครับ ประเภทไม่มีท้อครับ ขอขออนุญาตใช้ นะวลีของอาจารย์แกะครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับ
ใส่ความขยันนะครับทางด้านของชนะเพชรนายกเล็กก็พยายามตั้งขาแดงนายกเล็กสิงห์จะอ้าว กฎกติกาด้วยครับ รู้จักให้การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ มวยก็มีแพ้มีชนะเป็นของธรรมดาครับโอกาสหน้าค่อยว่ากัน
ครับ
นะไม่เป็นไรครับไม่